สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สิริวัฒน์
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่เจอกันนานแล้ว
ครับ
นานมากพอสมควร <laughs> ก็มีเรื่องเหตุจำเป็นอะไรบางเรื่องบางอย่าง ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีสินค้าตัวใหม่ เข้ามาอีกคันหนึ่ง เป็นรถของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ <coughs> ได้มาใหม่อีกคันคันนี้สภาพ
คันนี้สภาพดีมากครับ
ดีมาก
ครับพร้อม คันนี้สภาพสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มาก
ครับ
คันนี้สภาพสมบูรณ์มากพร้อมใช้พร้อมโอนเลยนะครับ
ผมใช้พร้อมโอนครับ
ครับถ้าลูกค้าใดสนใจก็เดี๋ยว จะ มี จะให้เบอร์ท้ายคลิปไว้พร้อมราคาครับผม อันนี้ <coughs> ได้มานานยังครับพี่
คันนี้ได้มาหลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้ว
ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารเรื่องทะเบียนเรื่อง ดูแลเครื่องยนต์เรื่องอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดครับ
จบหมดแล้ว
จบหมดแล้วครับ
จบหมดแล้วคือพูดง่ายๆก็คือรถคันนี้พร้อมใช้
ครับ พร้อมใช้ครับ
พร้อมใช้นะครับ
ครับ
แล้ว <coughs> สภาพเครื่องอะไรเป็นไงบ้างพี่ไฟเฟยติดหมดทุกดวง
คัน ครับคันนี้ เรื่องของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องแปดสิบแปดแรง
แปดสิบแปดแรง
ครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องพวกของเหลวทุกอย่างหมดแล้ว
ครับ
ระบบไฟทุกอย่างใช้ได้หมดสมบูรณ์ครับ
ใช้ได้หมดข้างบนข้างล่างใช้ได้หมดเลย
ครับผม
แอร์เย็นไหมพี่มีแอร์ไหม
คันนี้ไม่มีแอร์แต่เป็นพวงมาลัย power ครับ
อ๋อไม่มีแอร์แต่พวงมาลัย power
ครับคันนี้เป็นพวงมาลัย
อ่า
power นะครับแต่ไม่มีแอร์เท่านั้น
ไม่มีแอร์
ครับ
อ๋อ ครับ
ก็เป็นรุ่นยกหัวได้ครับรุ่นนี้
เดี๋ยว ยกหัวได้เนาะ
ครับยกหัวได้ครับ
งั้นงั้นเรายกโชว์เลยดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ยกโชว์ยกโชว์ครับ โอ้ไม่หนักนะพี่
คันนี้ไม่หนักครับเบามากเลย
เออเบามาก
แล้วก็เครื่องก็สวยมากคันนี้เครื่องครับ
เครื่องสวยมาก
ครับ
อ๋อเป็นพวงมาลัย power
ครับ
ครับชัดซีสวยนะพี่นะ
คันนี้คันนี้สวยมาก
คันนี้สวยมาก
แท็กซี่
ครับผม รถไม่มีผุ โอ้พื้นพื้นก็สวยมากเลย
ครับคุณก็สวย
ไม่มีผุครับ อ่าพี่พาชมรอบคันครับผม
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่า เนี่ยฮะ
กระบะนะครับคันนี้เป็นกระบะที่ ดั้งเดิมนะครับคู่ตัวรถมา อยู่ในสภาพที่ใช้งานดูแล้วนะครับไม่โทรมนะครับ รูปทรงยังยังอยู่ในลักษณะเดิมหมดทุกอย่างนะครับ อ่ามีมีมีพื้นนะครับ พื้นที่ใช้ เหล็ก แผ่นเหล็กปูเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือไม่ผุเลย
ไม่มีผุไม่มีผุเลยครับคันนี้
ครับผม
คันนี้ยางนะครับ ยางก็ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ ยางก็โอเคอยู่นะครับ ดอก ถือว่ายังยัง ห้าหกห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ยังใช้งานได้ดี
ก็คือ สภาพเดิมหมดเลยเหมือนกันฮะ
ครับ
เดิมๆเลยสวยๆเดิมๆเลยครับ
ครับ
ไฟก็ไปตรวจเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับระบบไฟเรียบร้อยหมดแล้วครับ
เครื่องก็แห้งสะอาดสะอ้านดีนะครับ
ใช่
ครับผม
ได้เลย เนี่ยพวกไดพวกอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
เช็คมาให้หมดแล้วนะครับ
เช็คมาให้หมดแล้ว
ครับของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ
ก็คือถ้าลูกค้านำไปใช้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ใช่เลยครับ
สามารถ ใช้ได้เลย
ใช่ครับที่สำคัญคันนี้เครื่องดีมากครับ
เครื่องดีมาก
ครับเครื่องดีมาก
ครับผม
ขับสนุก
ขับสนุก ไม่มีร่อนไม่มีอะไรเนาะพี่เนาะ
ครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูก็ได้ครับ
ฟังเสียงเครื่องดูครับอ่า
เดี๋ยวขออนุญาต เช็คเกียร์นิดนึง
นี่ครับ เครื่องดีมากเครื่องนิ่ม ครับเดี๋ยวพี่เอาหัวลงซะหน่อยเราจะดูภายในครับดูภายใน
นี่ครับตัวนี้
เดี๋ยวพี่ ภายในสวยเลยครับสวยเลย ครับ ภายในสวยก็มีเบาะขาดนิดนึง
ครับเบาะ ด้านคนขับ ขาดนิดนึงส่วนเบาะผู้โดยสารด้านนี้สมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์
หุ้มมาใหม่
ครับผม
ครับเกียร์ก็แน่นตุ๊บเลยครับเกียร์ยังดี
อ๋อ
เกียร์ก็ยังแน่นเข้าง่ายครับ
เกียร์แน่นเข้าง่ายเนาะ
ครับ กระจกขึ้นลงนะครับสะดวกครับ
เป็นมือหมุนเนาะอันนี้เนาะ
ครับเป็นมือหมุน
นี่เป็นของของเดิมๆติดรถเลย
ครับเป็นของคู่เดิม แบบเดิมเลยครับ
ครับ ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ไมล์ขึ้นไหมพี่
ไม้ตอนนี้เข็มไม้อะไรขึ้นขึ้นครับ
ขึ้นใช่ไหม
ครับเกไม้ใช้ได้งานได้หมดทั้งเกน้ำมันเกความร้อนขึ้นหมดครับ
อ่า ขึ้นหมดเลยเนาะ
ครับ
เลขไมล์อยู่ที่สามแสนห้าเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าไม่เยอะหรอกครับเพราะว่ารถอายุมันนานแล้ว
ครับ ครับ
ครับผม ครับ เบาะฝั่งนี้สวยเลยเหลือแต่ ไปเก็บงาน ฝั่งโน้นนิดหน่อย ครับ ภายในก็ยังสวยยังสีเดิมๆอยู่เลยอะ
ยังสวยยังใช้งานได้หมด
ใช้งานได้หมดเลย
ตรงนี้ครับ กระจกมอง
ครับเดี๋ยวพี่เขาจะขับให้ดู ขับวนให้ดูหนึ่งรอบ เดี๋ยวจะมา บอกราคา
โอเคครับ
ครับผม ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ อีซูซุ NKR แปดสิบแปด แรงของ ประมูลมาจากการไฟฟ้าคันนี้นะครับ พี่ศิริวัฒน์ จะเปิดราคาแล้วครับอยู่ที่
ครับคันนี้เปิดราคาที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
ครับ พร้อมโอนครับ
พร้อมโอนโอนให้ด้วยเหรอ
โอนให้ด้วยเลยครับ
โอนให้ด้วยเลย
ครับผม
เอาไปจดทะเบียนใหม่พร้อมโอนเป็นชื่อเจ้าของใหม่เลยเนาะ
ให้เป็นชื่อเจ้าของใหม่เลยครับ
ครับพร้อมพร้อมพาไปจดทะเบียนเลย
ครับ พร้อมพาไปจดทะเบียนด้วยเลยครับ
ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจ อยากเอาไปดูแลต่อเอาไปใช้เข้าไร่เข้านาเข้าสวนขนฟางขนโอ้ได้สารพัดเลย
ครับ
บรรทุกได้เยอะด้วย
ครับผม
ครับผมแล้วก็ราคาถูกด้วย
ถูกด้วย
เครื่องดีแซนซีสวยหัวเก๋งไม่ผุ
ครับ
ครับก็ สรุปแล้วคือดีทุกอย่าง
ครับ
ซื้อรถกับพี่ศิริวัฒน์แล้วไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
ครับไม่ครับไม่ผิดหวังครับคันนี้
อ่า
ติดต่อได้ที่ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดห้าครับ
หนึ่งห้าเจ็ดห้าในราคา
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
ครับผม ลูกค้าท่านใดคือรถถ้าเข้ามาหาพี่ศิริวัฒน์แล้วรถจะอยู่ไม่นาน
ครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรเลยครับ รีบโทรรีบมาดูมาโทรมา คุย <coughs> ราคาให้เลย แล้วก็ พร้อมที่จะจดทะเบียนให้ทันทีเลยครับว่าเอกสารมาครบหมดแล้วครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ